แมบแมบแมบ พิกัดครับ ฮู้ เฮ้ยพิกัดอะไรเหรอ เปิดเองก็ได้ แปด พิกัดแปด โอ้โห โคตรไกลเลย ออกเดินทางกัน จึงแล้วเฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ
ซูปาโดซูปาโด
ซูปาโลเป็นบ้าเหรอ เฮ้ย เครื่องคิดเลขช่วยดิ กูทำอะไรได้มึงก็คิดมั่งเลย
หนึ่งพวกเรา
แกก็มาสิเอาเลยประเคนพูดเลย
พวกเราไปเงี้ย
ไอ้ชื่อ อ้า ไปแล้ว อีเก๋ทำเพื่อนฉันเหรอ อันติ
หายตัวอันติ
ชุดชุด
อย่า
เออ
พยายามใส่ลูกเล่นหมด
เออ เออเออเอออุ้ยไม่นะ เพื่อน แกต้องเจอพลังแล้ว โอเค มาสิ
นี่คือตัวไก่ๆเองนะเฮ้ย
ฮะ ตูไก่ๆเหรอ
อันติ
ตูม
อันติ
เราไม่รับปากกา โอ้ฉันช่วยได้
ชุบชีวิต
เจ็ด
แล้วพ่อ
เลเซอร์
นี่
ตูม
ไอ้ก่อนมือพลังระเบิด
อ้า เฮ้ย เฮ้ย ฉันจะมาพักเพราะแกเลยจ้ะ เลเซอร์ โอ้ระบมไปหมดเลย งั้นใช้ ulti เลย ulti ที่นายมี เราไม่กลัวแล้วเรามี ulti แล้ว มาดิ
ข้าคือไอ้ไข่ไอ้ตัว
วายวายเอ็งเป็นกระดาษ โป้ม แตกหนึ่งเออ แก จะหยามกันแล้วนะ ไม่อยากเจ็บตัวอะไรมากกว่านี้ละ นี่เพื่อนแกใช่ไหมเออ
ตูมใส่ลูก
สิ
ใครกับว่าจะมาทำไอ้คอยของข้าพลังอันติอือ
ต้านต้าน เออเจอเออเจอเออเจอเออโดน เต็งเต็งเต็ง ว้า เออเออไม่
พี่ก็กดดัน
ตานเอาไว้ตานเอาไว้
แล้วพี่ก็กด
ตาน
แล้วพี่ก็กดไอ้ตรงนี้ให้
อ้ารู้แล้วเฮ้ยอย่าเพิ่งพูดอะไรเธอ ปล่อยมือดิไอ้ควายเร็วปล่อย ปล่อยเออเออ เออนี่นี่ อันไปปุ้ม ตายสักทีแต่แค่พวกแกนะสินะ
อย่าเพิ่งเดี๋ยวพี่
ว้า ว้า เฮ้ยทำน้ำหน้า
แต่พวกเรายังไม่รู้เลยว่า
ว้าย
พลัง
ตายโอ้
อันตีพิฆาต
อย่าโกงครับอย่าโกงครับอย่าโกงครับใครให้ใช้ครับ อย่าโกง
ได้เลยครับทิ้งอาวุธ
อย่าโกง โอเค
ได้เลยครับทิ้งอาวุธก็ได้ครับ แต่
ผจญภัยนะไม่ใช่การต่อสู้
อืมไม่อาวุธเลย
มาดิ มีอาวุธเหรออาวุธเหรอ ไรเอ้า
ขึ้นไปขี่ไปเดิน
เฮ้ย
ทำได้ก็แล้ว ทำได้ เครื่องคิดเลข
วายกูไม่ตายวายวายวายโอ้โหเปิดมาจำศีลอยู่เลยนะ
ไปโดนแล้ว มันเป็นไฟนะ
เอาเลยเพื่อน
มาแตะดิ ตาย
เออ
แทงกับเรา
เอ้ ยปุ้มตายตาย
แล้วถัง
น็อกครับน็อกครับออกไป แกทำเพื่อนฉันงั้นเหรอเอาไปรักษาก่อน เออ ไอ้ เฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะ ฉันไปดีกว่า กลับบนที่ดูนะครับ
ไอ้คอยหวัดดีดีหวัดดีครับ
ฮะ วายไม่นะ
อืม
อุ้ยยังไม่จบเหรอ
เดี๋ยวนี้ขอให้จบคลิปก่อนนะครับบ๊ายบาย
อืมบายบาย
กูบามังกี้
ได้ไม่เหมือนจะฉันอยู่นะ
เกบามังกี้
ว่าฮะ
เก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 
เฮ้ยหยุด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  นี่ตอนที่สองนะไม่ใช่ตอนพิเศษเด้อบอกไว้ก่อนแล้วลงเหมือนไดโนเวิลเลยกับไดโนเฟสด้วยแต่เอิม ไม่ใช่วันจันทร์เสาร์ อะไรนะศุกร์แล้วก็อาทิตย์หรอกลงทุกวัน
เออ ทำไม่ดูนะ
เฮ้ยบาย goodbye monkey